ธิราชเจ้าจอมสยาม
ภายหลังวิกฤตการณ์รศ.112 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงภัยอันใหญ่หลวงจากการคุกคามของมหาอำนาจตะวันตก พระองค์จึงมีพระบรมราโชบายจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังทวีปยุโรปเพื่อเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจอื่นๆ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จประพาสยุโรปถึง2 ครั้ง คือในปีพุทธศักราช 2440 และปีพุทธศักราช 2450 การเสด็จประพาสยุโรปทั้งสองครั้งสะท้อนให้เห็นถึงสายพระเนตรอันกว้างไกล ในการดำเนินพระบรมวิเทโสบายเพื่อสร้างความเป็นปึกแผ่นให้กับประเทศ ทั้งการทำรงรักษาเอกราชและการพัฒนาประเทศให้เจริญรุ่งเรืองทัดเทียมนานาอารยประเทศ
ไกลบ้านประพาสต้น
การเสด็จประพาสยุโรปของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทั้งสองครั้ง มีวัตถุประสงค์แตกต่างกันกล่าวคือ การเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกในปีพุทธศักราช 2440 เน้นการเจริญพระราชมัยตรีเพื่อทำรงรักษาเอกราชและอธิปไตยของชาติ เนื่องจากขณะนั้นสยามประเทศกำลังเผชิญภัยคุกคามจากลัทธิล่าอาณานิคมของมหาอำนาจตะวันตก และเพื่อศึกษาความเจริญรุ่งเรืองในด้านต่างๆของชาติตะวันตก ซึ่งเป็นแบบอย่างในการพัฒนาและปฏิรูปประเทศ การเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวได้เสด็จเยือนประเทศต่างๆรวม 13 ประเทศได้แก่ อิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ ออสเตรียฮังการี รัสเซีย โปแลนด์ สวีเดน เดนมาร์ก อังกฤษ เบลเยียม เยอรมนี เนเธอร์แลนด์ ฝรั่งเศส สเปน และโปรตุเกส ประเทศต่างๆได้รับเสด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวอย่างสมพระเกียรติ โดยเฉพาะพระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองแห่งรัสเซีย ซึ่งทรงรู้จักสนิทสนมกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มาตั้งแต่ยังทรงดำรงตำแหน่งมกุฎราชกุมารแห่งรัสเซีย ได้รับเสด็จผู้นำสยามอย่างยิ่งใหญ่ เป็นผลให้ประเทศอื่นๆรวมทั้งฝรั่งเศสได้จัดการรับเสด็จพระองค์อย่างสมพระเกียรติ ด้วยสาเหตุที่ทรงเล่าว่า
เขาไม่ได้ทำด้วยเกรงอำนาจเราอย่างใด ทำด้วยเห็นแก่พระบารมี Emperor และด้วยกำลังตื่นรู้ขนบธรรมเนียมเจ้านาย เพราะได้ไปเคยเห็นการรับรองที่รัสเซียมา
พระเจ้าซาร์นิโคลัสที่สองทรงช่วยเจรจากับจักรพรรดิแห่งเยอรมนีให้ช่วยค้ำจุนเอกราชของสยามดังความที่ทรงเล่าว่า
คำอันใดที่ Emperor รัสเซียได้รับสั่งกับฉัน ได้คิดแล้วจึงได้ตรัสทั้งสิ้น ตรัสแล้วไม่ได้ลืมทิ้งเสียเลย คำที่ว่า independent ของไทย ไม่มีเวลาที่จะต้องสูญต้องทำลาย ยังปรากฏติดหูอยู่ แต่ควรเห็นได้ว่า Emperor ไม่เป็นคนพูดมาก ไม่ชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่คิดอ่านจะทำอย่างไร แต่ได้ทำอยู่เสมอโดยเงียบๆอย่างเช่นพูดกับ Emperor เยอรมนีดังนี้ ฉันมีความนับถือและเชื่อมั่นในสติปัญญาอันลึกซึ้งของ Emperor รัสเซียมากนัก
การเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรกได้ผลเป็นที่น่าพอใจ โดยเฉพาะรัสเซียและเยอรมนีที่ให้การรับรองเอกราชของสยาม สอดคล้องตามพระบรมวิเทโสบายของพระองค์ที่จะทรงนำชาติมหาอำนาจอื่น มาถ่วงดุลอำนาจของอังกฤษและฝรั่งเศส แม้กระนั้น พระองค์ก็ทรงเข้าพระทัยดีว่า ในที่สุดแล้ว สยามก็จำเป็นต้องยืนหยัดอยู่ด้วยตนเอง มากกว่าจะรอพึ่งมหาอำนาจชาติอื่น ดังพระราชหัตถเลขาถึงสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรีพระบรมราชินีนาถว่า
นอกจากนี้แล้ว ความทุกข์ร้อนอันใดของเราที่จะพึ่งปากผู้อื่นให้ช่วยพูด พึ่งความคิดผู้อื่นให้ช่วยคิดนั้น อย่าได้ฝันเห็นเลย ว่าใครจะเป็นธุระ โดยว่าเขาจะเป็นธุระก็เสียแก่เรา เราเป็นเมืองเอกราช ต้องพูดเองจึงจะสมควร ถ้าเขาไม่ต้องการเราเป็น protection แล้ว เขาไม่ฮุบเลย
ตลอด 9 เดือนของการเสด็จประพาสยุโรปครั้งแรก จึงเป็นเหตุการณ์ครั้งสำคัญทางประวัติศาสตร์ และเป็นพระราชกรณียกิจ ที่แสดงถึงพระวิสัยทัศน์ด้านการต่างประเทศ รวมทั้งได้ประกาศตนให้นานาประเทศได้รู้ว่า สยามก็มีเกียรติและศักดิ์ศรีไม่น้อยหน้าประเทศใด อีก10 ปีต่อมา พุทธศักราช 2450 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสยุโรปเป็นครั้งที่สอง ครั้งนี้เป็นการเสด็จประพาสส่วนพระองค์ เพื่อไปรักษาพระอาการประชวรและฟื้นฟูพระพลานามัย อีกทั้งเพื่อกระชับสัมพันธไมตรีกับชาติตะวันตก ประเทศยุโรปที่เสด็จในครั้งนี้คืออิตาลี สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี ฝรั่งเศส เดนมาร์ก อังกฤษ เบลเยียม นอร์เวย์ และมอลตา เรื่องราวการเสด็จพระราชดำเนินครั้งนี้ ปรากฏในพระราชนิพนธ์เรื่องไกลบ้าน ซึ่งเป็นพระราชนิพนธ์ลายพระราชหัตถเลขา ในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานแก่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้านิภานพดล วิมลประภาวดี หรือสมเด็จหญิงน้อย แม้การเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่สองนี้จะเป็นการเสด็จส่วนพระองค์เพื่อรักษาพระวรกาย แต่สยามก็ได้รับประโยชน์จากการดำเนินนโยบายต่างประเทศกับชาติตะวันตก ซึ่งรวมถึงอังกฤษและฝรั่งเศส ที่ยังมีข้อพิพาทที่ยืดเยื้อมานับแต่วิกฤตการณ์ร.ศ. 112แม้หลายประเทศจะทราบกันดีว่าครั้งนี้เป็นการเสด็จส่วนพระองค์ก็ตาม แต่ก็ปรารถนาจะรับเสด็จทั้งแบบเป็นทางการและไม่เป็นทางการ ดังราชหัตถเลขาที่ทรงเล่าไว้เกี่ยวกับการรับเสด็จในเมืองต่างๆดังนี้
บัดนี้ขอตัดว่ามาถึงเมืองปารีสจรูนนำมงเซียโมลา Chief of Protocol แทนรัฐบาล เมเยอร์ชลุมบาเคอร์มาต้อนรับ President มงเซียโคดริเยอีกคนหนึ่ง มาแทนเสนาบดีกระทรวงต่างประเทศ และมงเซียริโฟ ที่เป็นทูตฝรั่งเศสคนเก่า กับพวกใน legation ของเรา และเวสเทนการ์ดฟลอเรลกระทรวงการคลัง มารับที่ station เขาปลูกกระโจมไว้เป็นที่สำหรับขึ้นรถ เมื่อได้สนทนากันแล้วขึ้นรถกับบริพัตรเมเยอร์ชลุมบาเคอร์ออกจาก station มีคนดูเป็นอันมาก ดูแสดงอัจฉาสัยไมตรีดีกว่าเมื่อมาครั้งก่อน มีโห่ร้องบ้าง ถึงอังกฤษเวลาเที่ยง ลอร์ดครานาด กับกัปตันวอลเตอร์คัมเบล ไปที่ legation รออยู่ พอสมควรแก่เวลาขึ้นรถไป station แปดิงตัน มีพวกเราไปส่งขึ้นรถไฟไปวินเซอร์ มาคราวนี้เพิ่งเห็นคนคำนับถอนสายบัวมากที่นี่ เพราะเหตุที่เราไม่ใคร่จะได้เกี่ยวข้องกับเจ้านาย จึงไม่ใคร่จะเห็นคิงเอเวิร์ด รับอยู่ที่ประตู castle ถัดเข้าไปข้างใน Queen และเจ้าหญิงวิกตอเรียพระราชธิดา Grand Duke และ Grand Duchess of Darmstadt Grand Duchess เพิ่งเคยมาคราวนี้ Prince และ Princess อันเดรเมืองกรีซ พากันมาหยุดสนทนากันที่ corridor คือเป็นห้องทางเดินยาว แล้วพาตรงมาจนสุด corridor เข้าในห้องนั่งซึ่งอยู่มุม castle มาทั้ง King และ Queen และ Princess วิกตอเรีย ชี้ห้องที่อยู่ให้ ห้องนี้ว่าเป็นที่เจ้าแผ่นดินเคยเสด็จอยู่ เวลาบ่ายก่อน5 โมง ประชุมกันที่ห้องด้านหลังที่จะลงสวน คราวนี้เต็มไปด้วยเจ้านายทั้งห้อง ดูเกือบไม่ใครจะทันว่าใคร ลงนั่งกินน้ำชา จัดเป็นโต๊ะกลมโต๊ะละ10แต่เฉพาะเจ้านาย2เต็นท์ ในโต๊ะเจ้าแผ่นดิน มีควีนมีพ่อและ Grand Duke Grand Duchess of Hesse Princess Christian Grand Duke Boris Princess Andrew of Greece และ Grand Duchess Maria Duchess of Edinburgh นอกนั้นก็นั่งโต๊ะอื่นต่อไป
จากนั้นเมื่อเสด็จถึงนอร์เวย์
วันนี้ทูตนอร์เวย์นำพระราชหัตถเลขามาอ่านให้ฟัง ว่าให้ทูตมาหาบอกให้รู้ในการที่เตรียมจะรับ จะบอกหนังสือพิมพ์ให้รู้ว่าเสด็จไปเป็นไพรเวท แต่เจ้าแผ่นดินเสนาบดีข้าราชการทั้งปวง จะแต่งเต็มยศลงมารับ ให้อยู่ที่ในวัง จะมีเลี้ยงเวลาค่ำวันแรก รุ่งขึ้นดู Exhibition และดูเรือ พ่อก็เข้าใจว่าจะรับอย่าง Official จึงบอกแก่ทูตว่าถ้าเช่นนั้นจะแต่งเต็มยศก็เป็นอันถูกตามความประสงค์